โคตรเท่ พระเจ้าประคุณ แชปอะไรอ่ะ
แม่ชอบของถูกของแพง
แม่เหรอแม่ชอบของถูกอยู่แล้วสิครับ
ถ้างั้นหนูมาถูกทางแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไง ฟรุตตี้ทวิต
ทำไมอ่ะครับยังไง
หนูไปเซเว่นมา พี่พนักงานบอกว่า
บอกว่า
ซื้อ 1 แถม 1
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาท
ซื้อ 1 แถม
1
เท่ากับอันละ5 บาทเองเหรอโหซื้อมากี่อันน่ะ
ใช่ 4 อันเลย
4 ห่อเลย ไหนมีทั้งหมด4สีเหรอคะมีรสอะไรบ้างรสแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่บลูราสเบอร์รี่แล้วก็ทุตตี้ฟรุตตี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราทำขนมที่มันเป็นชิ้นเส้นแบบนี้ เอาไหม
ผักเหรอไหนแม่ดูสิ
ใช่
อ๋อถักแบบนี้ใช่ไหม
ผักแบบนี้ก็ได้นะข้างหลังก็มีนะคะ
อ๋อมีแบบให้ดูด้วยโอ้ โอเคโอเค
เรามาผักขนมกันครับ นี่ก็คือพ่อบาติก้าสุดหล่อ
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> จะใช้พ่อพูดดีเชียวนะ
นี่
หอมเหรอ
เสร็จแล้วกำไรอุติลวิทซื้อ 1 แถม 1ที่เซเว่นทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง1 พฤษภาเพื่อนไปซื้อ ถักข้อมือกันเยอะๆนะคะ